ไม่ได้ช่วยขายครับมาเหมา
ไม่รู้
ปลาหมึกพี่เก่งนะเลี้ยงคนทางตลาดเลียบด่วนเลยนะ
อ๋อ เช็ดทิชชู่นี่
มาเหมาปลาหมึกพี่เก่งนะครับ
อ๋อนี่ไง
ใส่เข้าปากอยู่ได้เลยรู้ว่าหิว
แต่2 ทุ่มเลยมายืนรอเพราะว่ารอคิวปลาหมึก
ทิชชู่เปียกอ่ะเดี๋ยวเครื่องสำอางหลุด นะคะ
ใช้ทาหน้าไม่ได้
ทานให้อร่อยนะคะ
ใช้ทาตัวนะใช้ทาตัวครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ใครสนใจกดตะกร้าเจนนี่ได้เลยนะครับเจนนี่มีสินค้าพร้อมส่งนะ
ทานให้อร่อยนะ
ใครที่เข้ามาแล้ว
โมโหเพราะเมียแอบขายหมดแล้วไม่มีขายปลีก
คุยอะไรด้วยมันหันหลังใส่อย่างเดียวเลยอะ
งงมากฝากด้วยนะทุกคน
สำหรับตะกร้าพี่เก่งนะคะสำหรับตะกร้าพี่เก่งกดตะกร้าได้เลยเพราะว่าสินค้าสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้
ใช่
แต่ถ้าใครสั่งวันนี้ตะกร้าพี่เก่งไม่ทันไม่มีแล้วนะ
ใช่เพราะว่าตะกร้าจะลงแล้วนะคะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะเพราะฉะนั้นชำระเงินตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะคะ
และใครอยากเป็นตัวแทนโดยตรง เจนตัวแทนเจนนี่
ตัวแทนจำหน่ายฉันให้แค่10หลอดเพราะถ้าคุณลั่นมา100หลอดฉันหาของไม่ได้คุณด่าฉันแน่10หลอด 2,500 ยังหาได้10หลอด 2,500 ยัง หาได้แต่หลังจากนี้ต้องรอของล็อตใหม่นะคะใครขายดีๆเจนนี่ฟังทุกคนคนที่ขายออนไลน์อยู่แล้วจะรู้ว่าการตลาดแบรนด์เจนนี่เนี่ยศาสตร์หนัก
เยอะมาก
แต่คนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มขายอะไรคุณก็ต้องมาเริ่มกับเราและคุณจะอยากขายออนไลน์ตลอดไป
เหงื่อมันออก เจนนี่วันนี้มีพร้อมส่งอีกแค่5หลอด
มีพร้อมส่ง 5 หลอด
โอ้ เหลือ 5 หลอดเหรอ
ใครอยากได้ยกมือเลยค่ะ
โอ้โหเหลือ5หลอดสุดท้าย
แย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
จริงเหรอ สุดยอด
มีใครยกเลย
ช่วยยกหน่อยได้ไหมอ่ะ
<laughs> หนูเอาเอง <laughs> พี่ยิวมาค่ะเจนนี่อยู่นี่ถามหาพี่ยิวทำไมคะ
5หลอด5หลอด
<laughs> เอ๊ะแปลกๆนะ
ฉันมองทะลุแว่นนะ
อ๋อบอกทะลุมาถึงนี่เลยใช่ไหม
หัวหนูอยู่ไหนนะ
นะคะใครที่อยากเป็นตัวแทนนะคะอยากจองของนะคะมาบ้านเขียวได้เลย
เขาบอกทำไม
อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อันนี้ฮะทุกคนอันนี้ อ่ะดูนะ
ขอดูยิวใช่ไหมทำไมขอดูยิวดูเจนนี่ก่อน
ใครอยากเป็นตัวแทนดูนี่เลยอันนี้นะอันนี้นะ
ส่งมาหน่อยจ้า
จะเป็นตัวแทนที่นี่นะบ้านเขียวนะ
พี่เก่งอยู่ไหนนะเดี๋ยวรอพี่เก่งมาก่อน อยู่ข้างหลังหน่อยมันจะได้เห็น นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่เว็บนะคะเป็น
สดสดร้อนๆ ขอบคุณที่รอนะคะแม่ ใครแม่มึง
อ๋อไม่อันนี้ก็ได้ ลูกค้าซื้อครีม ลูกค้าซื้อครีม อันนี้ลูกค้าซื้อครีมค่ะ
ปังมาก
ลูกค้าซื้อครีมเราแถมมะหมึกไปเลยจ้านี่ค่ะ ใครอยากกินปลาหมึกแบบเร็วซื้อครีมค่ะ ซื้อครีมคุณจะได้สิทธิพิเศษ
สมัครตัวแทนเปิดบิล10หลอดนะคะ เปิดบิล10หลอด 2,500 นะ ตอนนี้จับจองสินค้านะคะ ถ้าแอดเข้ามานะคะจะเจอ
10 หลอด2,000
แอดมินตอบอยู่นะคะ มาตอนนี้ทันอยู่นะ
แต่พอดีเลทร้อยหาไม่ได้
คนเยอะมาก กดในตะกร้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กดในตะกร้าได้เลยนะคะ กด
ได้
ชำระ <laughs> ยูจินโตไวมาก ยูจินไม่อยู่นี่ค่ะอันนี้แม่
อันนี้แม่มา เลท10 หลอดยังพอหาได้นะจ๊ะที่รักแต่ว่าเลทร้อยขอโทษด้วยเครียดมากเพราะว่าคนแถวนี้ไปหมดแล้ว
อุ้ย <laughs> น้องซื้อครีมขอถ่ายรูปด้วย
แม่ไปข้างหน้าเลยค่ะ
น่ารัก อุ้ยจำหน่าย ตอนนี้เต็มไปแล้ว2ตะกร้านะคะ เหลืออีก2ตะกร้าสุดท้าย
กดนะบ้านเขียว
อย่าลืมชำระสินค้านะคะ
นะฮะ10 คนเท่านั้น นะจะได้เจอเจนนี่
ไม่ต้องไป
แบบนี้เลย
พี่เก่งเหรอ
ครับได้
พี่เก่งย่างปลาหมึกให้ทุกคนอยู่นะครับ เดี๋ยวรอพี่เก่งออกมาแป๊บนึงนะ
ที่ตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทรานะครับแล้วก็
ถ้าสนใจแอดเข้ามาที่นี่เลยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายนะ นู่นพี่เก่งกำลังย่างปลาหมึกอยู่ เดี๋ยวพี่เก่งออกมานะครับ
รอหน่อยแต่อร่อยชัวร์
พี่เจนนี่ครับ
เฮ้ยไอ้ไตตันไอ้บ้า
<laughs> อ้าว
น้ำมันพายน้ำมันพาย น้องไตตันเจ้าของเพลงคนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพาย
เออ
โอมจงรักจงรักจงรัก
นี่ทาดีๆมา
ทามาด้วย
ทันค่ะ มาทันนะคะ
เหนื่อยแต่สนุกค่ะให้คนได้กินนะคะอร่อยอร่อย แม่ขอโทษที่รอนะปลาหมึกมันต้องย่าง
ใช่ ย่างร้อนๆ อร่อยค่ะ
มาแล้วแม่
พร้อมส่งแค่ตอนนี้นะ พรุ่งนี้ไปคือของขาดของหมดแล้วนะทุกคน ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์หน่อยครับตอนนี้อยู่กรุงเทพนะครับ
พี่เก่งกำลังย่างปลาหมึกให้ทุกคนอยู่นะคะ
แกเดาอะไร
ใช่มาค่ะ สุดท้ายมา
เดาดอกไม้เหรอ
เต็มเลยคน มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดในตะกร้าได้เลยนะคะ ดีดีเจนี่ ตะกร้าหมดไปแล้วนะ ตอนนี้
ฮะ ตะกร้าหมดไปแล้วหนึ่งตะกร้า
ใช่ เหลืออีกสองสุดท้ายนะคะ
เหลือสองตะกร้าสุดท้ายใครทันคือทัน
ใช่
ไม่ทันคือหมด
ใช่นะครับ กดได้เลยนะ
เจ๊ดูตัวแทนหนูปิดไฟฉายว่าซื้อครีมแถมมาบด
สนใจกดในตะกร้าได้เลยนะคะหรือใครสนใจอ่ะ
ทุกคนคะตอนนี้ตะกร้าหมดไปแล้วหนึ่งตะกร้านะคะ ดังนั้นถ้าใครกดทันนะคะ กดทันคุณก็จะได้สินค้าคือเราจะส่ง